แนว สิ่งที่บ่าวแนวบ่ชื่นชอบ สิ่งที่บ่าวแนวยังบ่มัก นั่นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดซ่อยกันพี่น้อง รักษาความสะอาดซ่อยกัน อันนี้คือสิ่งที่บ่าวแนวยังค้างคาใจและยังบ่มักกับสิ่งนี้พี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าบ่าวแนวเห็นนี่ อย่างเช่นงานบุญกินเจียงนี่พี่น้อง เป็นงานค่อนข้างที่จะใหญ่แฮง อยู่เชียงขวางนี่เป็นงานค่อนข้างที่จะใหญ่พี่น้อง เป็นของชนเผ่าม้ง เป็นประเพณีโบราณพี่น้อง แต่สิ่งที่บ่าวแนวบ่ชื่นชอบก็คือความสะอาดพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่ๆ FC ฝั่งไทยเนาะ ไปดูประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ มาตั้งแต่ยาวนานทุกคน นี่ก็คือบุญกินเจียงพี่น้อง ชนเผ่าม้งครับผมพี่น้อง กะบ่าวแนวรู้สึกดีอกดีใจที่ว่าประเพณีของลาวเฮานี่ยังมีอนุรักษ์ไว้ให้กับรุ่นหลังได้เห็นพี่น้อง นั่นก็คือประเพณีกินเจียงชนเผ่าม้งนั่นเองพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็รู้สึกประทับใจกับงานนี้หลายพี่น้องเอ้ย กะมีการแต่งตัวกันสวยงามน่ารักกันเป็นอย่างมากๆ พี่น้องเอ้ย ก็บอกได้เลยว่านี่เป็นบุญประจำปีพี่น้อง จะมีทุกๆ เดือน 12 พี่น้องเอ้ย เดือน 12 นี่ก็จะมีงานนี้เกิดขึ้นพี่น้องเอ้ย เป็นงานบุญกินเจียงนั่นเองเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็รู้สึกว่า FC ฝั่งไทยคนหลายๆ คนกะ บางคนก็ได้ไปเนาะ บางคนก็บ่ได้ไป แต่มื้อนี้บ่าวแนวจะมาพูดถึงเกี่ยวกับงานนี้พี่น้องเอ้ย และบอกได้เลยว่างานนี้บ่าวแนวรู้สึกประทับใจและรู้สึกยินดีมากๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่กลับบ้านไปในช่วงเดือนที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็กลับไปหลิ้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายอย่างพี่น้อง ได้เห็นความเจริญของบ้านเฮาของประเทศลาวนะครับพี่น้อง ก็ได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายอย่าง และก็ได้ไปเที่ยวงานบุญต่างๆ พี่น้องเอ้ย อย่างเช่นงานบุญพระธาตุอิงฮัง บ่าวแนวก็ได้ไปแล้ว ก็สามารถลองไปเบิ่งในคลิปเก่าๆ ของบ่าวแนวได้เด้อครับพี่น้อง FC เนาะ แต่สิ่งที่สำคัญพี่น้อง งานบุญอยู่ที่ฝั่งลาว สิ่งที่บ่าวแนวบ่ชื่นชอบ สิ่งที่บ่าวแนวยังบ่มัก นั่นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดซ่อยกันพี่น้อง รักษาความสะอาดซ่อยกัน อันนี้คือสิ่งที่บ่าวแนวยังค้างคาใจและยังบ่มักกับสิ่งนี้พี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าบ่าวแนวเห็นนี่ อย่างเช่นงานบุญกินเจียงนี่พี่น้อง เป็นงานค่อนข้างที่จะใหญ่แฮง อยู่เชียงขวางนี่เป็นงานค่อนข้างที่จะใหญ่พี่น้อง เป็นของชนเผ่าม้ง เป็นประเพณีโบราณพี่น้อง แต่สิ่งที่บ่าวแนวบ่ชื่นชอบก็คือความสะอาดพี่น้องเนาะ อยากฝากไปถึงคนลาวนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปถึงคนลาวนำกันครับ ที่ว่าไปเที่ยวงานบุญต่างๆ พี่น้อง เพิ่นมีบ่อนถิ่มขี้เหงื่อให้เด้อครับเด้อ เพิ่นมีที่ทิ้งขยะให้นะครับ แต่คนลาวเฮาเป็นหยัง เวลาไปหลิ้นงานบุญงานหยังนี่ จะมักถิ่มขยะสะทรายพี่น้อง จะบ่มักถิ่มลงถังขยะที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมให้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและบ่าวแนวบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ต้องแก้ด่วนๆ นะครับพี่น้อง พี่ๆ FC ฝั่งไทย หรือว่าพี่ๆ FC ฝั่งลาว ถ้าได้เห็นคลิปนี้เนาะ กรุณาเอาไปขยายต่อกัน แชร์กันออกไปพี่น้อง เพื่อให้คนลาวเฮาได้เห็นว่า งานบุญงานศีลต่างๆ ควรที่จะรักษาความสะอาดช่วยกันหรือบ่ เพราะว่างานบุญงานศีลนี่บางทีพี่ๆ FC เพิ่นไป พี่ๆ FC ฝั่งไทยไปหลิ้นไปเที่ยว ถ้าเพิ่นเห็นสิ่งของที่มันบ่เป็นระเบียบ อย่างเช่นขยะที่บ่เก็บเป็นระเบียบต่างๆ เพิ่นยังจะอยากไปบ่ เพิ่นยังอยากจะไปเที่ยวเมืองลาวเราอยู่หรือเปล่า อันนี้ฝากถึงคนลาวเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาไปหลิ้นบุญไปหลิ้นศีลนี่ เพิ่นมีบ่อนจุดที่ถิ่มขยะให้เด้อครับพี่น้อง เฮาก็เอาไปถิ่มรวมกันได้บ่ เอาไปจุดที่ถิ่มนำกันได้บ่ครับพี่น้อง เฮาอย่าไปถิ่มสะทรายเด้อครับ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิมองบ้านเฮาเป็นจั่งใด เพิ่นสิมองเมืองเฮาเป็นจั่งใดพี่น้อง เนาะ ก็ฝากถึงคนลาวนำกันพี่น้อง อย่าไปถิ่มขยะสะทรายเด้อ มันบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มันเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเมืองของเฮาพี่น้องเอ้ย บางทีแขกไกลไทยมาพี่น้อง ต่างประเทศเพิ่นมาหลิ้นมาเที่ยวเนาะครับเนาะ มาเห็นประเพณีที่มีความสวยงาม เห็นประเพณีที่เขาเจ้าชื่นชมและชื่นชอบ แต่ขยงขยะที่มันเกิดขึ้น มันเห็นแล้วมันน่าหดหู่ใจหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขยะพากันถิ่มกันแซวซ่าพี่น้อง ยามนี้ก็เป็นยามหนาว หัวลมก้อยพี่น้อง หัวลม ลมมันแฮง มันพัด มันปลิวพี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง รักษาความสะอาดช่วยกันเด้อครับพี่น้อง เวลาไปหลิ้นบุญหลิ้นศีลกะกรุณาเก็บขยะที่ตัวเองกิน ที่ตัวเองกินอิหยังเสร็จเรียบร้อยอะ เก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง ถึงมันจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ พอแล้วเวลางานเลิกแม่นบ่ พอเสร็จสิ้นงานก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บก็จริง แต่ช่วงระหว่างนั้นน่ะ มันจะเป็นภาพที่เฮ็ดให้ต่างประเทศนี่บ่อยากไปเที่ยวเมืองลาวเฮา เพราะมันเป็นสิ่งที่ขายหน้าขายตาให้กับเมืองลาวเนาะ กับบ้านกับเมืองที่เฮาอยู่พี่น้อง ไม่ฉะนั้นแล้วบ่าวแนวกะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กะสิมาพูดถึงนี่แหละครับผม ประเพณีที่สืบทอดกันมากะบ่าวแนวชื่นชอบ และบ่าวแนวเป็นคนหนึ่งที่มัก และกะอยากอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้พี่น้อง เพื่อให้สืบทอดให้กับลูกหลานพี่น้อง สืบทอดให้กับลูกหลานเฮาที่เพิ่นยังบ่เคยเห็นก็ได้เห็น และก็ได้สืบทอดกันมา แต่สิ่งที่บ่าวแนวเห็นและบ่าวแนวบ่ประทับใจนั่นก็คือความสะอาด หรือว่าขยะที่ยังบ่เป็นระเบียบ ที่ยังเก็บ ที่ยังพากันถิ่มแซวซะ จึงมันเฮ็ดให้มีภาพพจน์ของเมืองที่เฮาอยู่ หรือว่าจังหวัดที่เราอยู่ อย่างเช่นเชียงขวางนี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความสวยงาม และเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์นะ แต่ว่าถ้า FC ฝั่งไทยได้ไปเล่นไปเที่ยว แล้วไปเจอขยะที่มันไม่เป็นระเบียบ ขยะที่ทิ้งกัน โอ้ ทิ้งกันมั่วซั่ว ไม่มีความเป็นระเบียบ ไม่มีใครเข้าไปจัดระเบียบ หรือว่ามีแต่ว่าคนลาวเราเองเนี่ย ไม่มีความเป็นระเบียบ ไม่จัด ไม่ทิ้งให้ถูกจุด ไม่ทิ้งขยะให้เป็นจุด ให้เป็นระเบียบ ให้เป็นภาพที่มีความสวยงาม อันนี้คนลาวยังขาดพี่น้อง เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งพี่น้อง บ่าวแนวก็ตั้งเป้าไว้ ฝากพี่ๆ FC คนไทยเนาะ ฝากพี่ๆ FC คนไทยอย่าลืมติดตามบ่าวแนวพี่น้อง ถ้าช่องทางบ่าวแนวนี่ ผู้ติดตามถึง 100,000 คนนี่ บ่าวแนวก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวจะกลับบ้าน และก็ถ้าว่าแฟนเพจบ่าวแนวบ้านนากับผู้ติดตามถึง 10,000 คนพี่น้อง บ่าวแนวก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ จะกลับไปอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ สปป. ลาว และบ่าวแนวจะนำผู้คนหลายๆ ผู้คนนี่ไปเก็บขยะ บ่ว่าจะเป็นงานบุญงานศีล บ่ว่าจะเป็นถนนหนทาง บ่าวแนวจะเฮ็ดสิ่งนี้ขึ้นพี่น้อง ถ้าว่าพี่ๆ FC ฝั่งไทยเนาะ ถ้าว่าผู้ติดตามบ่าวแนวถึง 100,000 ซับพี่น้อง ภายในปีนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวแนวตั้งเป้า บ่าวแนวจะกลับบ้าน และสิ่งที่บ่าวแนวอยากจะทำก็คือ บ่าวแนวจะไล่เก็บขยะ เพื่อสอนให้น้องๆ ได้เห็น และกะเพื่อขยายความกว้างให้กับคนลาวได้เห็น เพื่อจะได้ให้งานบุญงานศีลของเฮา หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นี่เป็นระเบียบมากขึ้น นี่คือสิ่งที่บ่าวแนวอยากทำพี่น้อง ถ้า FC ฝั่งไทยเนาะ ได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากติดตามบ่าวแนวคนลาวคนนี้พี่น้องเอ้ย ที่อยากจะสร้างคลิปดีๆ ขึ้นมาพี่น้อง และก็ได้เห็นมุมมองหลายๆ มุมมองที่ยังบ่เรียบร้อย แต่บ่าวแนวเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่อยากจะทำมันพี่น้องเอ้ย หลายๆ คนคงเห็นเนาะ บ่าวแนวกลับบ้านไป หลายๆ คนก็คงได้เห็น บ่าวแนวก็ได้ไปหาเยี่ยมครูบาอาจารย์ ก็ได้ไปสอบถามครูบาอาจารย์หลายๆ จุดหลายๆ บ่อน ก็อย่างที่บอกพี่น้อง บ้านนอกเฮากะอาจจะยังบ่ได้คือในเมือง อาจจะบ่ได้สวยงามพี่น้องเอ้ย แต่กะมันก็ยังเป็นบ้านของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว คลิปนี้บ่าวแนวก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ กะพาทุกคนมาเบิ่งนั่นแหละ ความสวยงามประเพณีที่สืบทอดกันมา แต่สิ่งที่บ่าวแนวยังบ่ประทับใจนั่นก็คือ ความเป็นระเบียบ หรือว่าขยะที่มันยังถิ่มมั่วซั่ว ที่ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้บ่าวแนวก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผมพี่น้อง